ไม่ต้องพักหายเหนื่อยหายใจหลังจากปรับครม.ครับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินต้องเดินหน้าลุยเพื่อความหวังของประชาชนในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและทำให้
ครับ ครับ
GDP ดีขึ้น
เราต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเคยบอก1 ปีต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความชัดเจนในเชิงนโยบายถึงตอนนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยเดินทางมาสู่8 เดือนกับ19 วันแล้ว
นี่คุณนับขนาดนี้เลยล่ะ
<laughs> นับขนาดนี้แหละ
1 ปีจะเห็นผล
1 ปีจะเห็นผล
ที่เคยสัญญาให้ไว้กับประชาชน
ครับ
เลยมาตอนนี้
โอ้
8 เดือน
19 วัน
19 วันครับ
ถึงวันนี้นะนับจากวันที่แถลงนโยบายนะ
ครับ
เดือนกันยาปีที่แล้ว
รัฐ
และแน่นอนครับนี่ก็บอกว่าไปดูนี่เริ่มนี่จะลงพื้นที่อีกแล้วนะครับ
เริ่ม
ว่านกกระมิ้นนี่นะ
ทัวร์นกขมิ้นไปรับฟังปัญหาและ
ครับ
เข้าไปเติม งบประมาณเฉพาะในส่วนที่จำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน
และแน่นอนครับเริ่มต้นที่วันนี้ วันที่ 5-6 พฤษภาเนี่ยไปมหาสารคามไป101
นอนค้างด้วยนะ
นอนค้างด้วยนะ
ขอนอนค้างไปนอนค้างที่ไหนสารคามหรือร้อยเอ็ด
น่าจะ101เนี่ย นี่รัฐมนตรีอะไรจิรพร
รัตตีน้ำ
น้ำสินธุไพรอยู่นะพอ5ถึง 6 พอคอเสร็จเนี่ยจะมูฟจากอีสานมาภาคกลางนี่
จุลิพรสินธุไพร นี่
สุพรรณบุรีวันที่10 พฤษภาคม ไป
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อู่ข้าวอู่น้ำ
นะ11 พฤษภามาที่กาญจนบุรีนอนค้าง
นอนค้าง
<laughs> นอนค้างเมืองกาญนอนค้างเมืองกาญ
นอนค้าง นี่ หมอหน่วยเตรียมไว้นะนั่งรถไฟไปเลย
หมอหน่วยนะหมอหน่วยรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีคมนาคมนะ
ต่อมา
12 พฤษภาเนี่ยลงอยู่ภาคกลางยังอยู่ภาคกลางอยู่ภาคกลางตอนล่าง
ไปที่ไหน
ราชบุรีราชบุรีถิ่นใครนะ
ราชบุรีถิ่นคุณนภินทร
อ๋อนภินทรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ต้องไปดูแลนะ
ศรีสารพัง และถิ่นใครรวมไทยสร้างชาติ
นอนค้าง รวมไทยชาติใช่ราชบุรีรู้สึกว่าไอ้
ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ
รู้สึกราชบุรีนี้รัฐมนตรีสุชาติเนี่ยเขาดูแลอยู่ด้วยเหรอ ราชบุรีนะ
แล้วต่อไป
13 พฤษภา เพชรบุรีนอนค้างนี่นอนค้างเยอะเนี่ย
นอนค้าง
<laughs> นอนค้างนอนค้างนอนค้าง เสร็จแล้วนี่ครม.สัญจรมาที่เพชรบุรีเนี่ย
13 14เพชรบุรีครับ
นี่ครม.สัญจรนี่
ประชุมครม.สัญจรกันที่นั่นทัวร์นกขมิ้นไปรับฟังปัญหาและแก้ปัญหาให้กับประชาชน เป็นละลอกเดือนธันพฤษภาคมโอหน้าร้อนเนี่ยไม่หยุดเลยนะ
โอ้นี่ เริ่ม นะ
นายกรัฐมนตรี
ครับ
ทำไมต้องลุยงานที่ผ่านมา ต้องบอกเป็นนายกที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยที่ทุกคนบอกว่า นี่อายุขนาดนี้ทำงานขนาดนี้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริง
คือเรื่องความมุ่งมั่นเนี่ยเขาให้เต็มร้อยนะแต่ผลงานในเชิง masterpiece เป็นปฏิบัติว่าอะไรเนี่ยอยากให้แบบเกิดขึ้นไปใน1 ปีอะต้องเด่นชัด
ปมที่ต้องลุยเพราะตอนนี้
ครับ
ผมคุยกับนายกรัฐมนตรีพี่วีก็คุยถามถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจกันนี่แหละ
ครับ
ตอนนี้ GDP ตกต่ำแรงกดทับทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นทั้งโลกและไทยก็ติดกับอยู่ตรงนั้น
คือถ้ามอง GDP growth ที่แบงก์ชาติประเมินเนี่ยคิดว่าปีนี้จะโต 2.6 แต่ 2.6 ตอนนี้โอ้สุ่มเสี่ยงมากนะ
สุ่มเสี่ยงมาก
ที่จะถูกปรับลดกระทรวงการคลังวันก่อนก็ปรับลดไปแล้วแต่ของแบงก์ชาติยังอยู่ 2.6 แล้วก็ปีหน้า 3.0 ถามว่าอัตรานี้เหมาะกับศักยภาพของประเทศไทยไหมต่ำเกินไป
ต่ำ
กับศักยภาพประเทศไทยที่ควรจะเป็นเพราะไม่แปลกที่นายกบอกว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยชะลอตัวโตต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น
นี่แสดงว่าปัญหาเศรษฐกิจถาโถมเข้ามานี่มีการประเมินนะ
อันนี้ล่าสุดนี่
ล่าสุดมีการประเมินโดย หน่วยงานของ ต่างประเทศ
ครับ
ดูสิครับในเอเชีย GDP นี่ของประเทศไทย
ไทยอยู่อันดับ 4 เหรอ
อยู่อันดับ 4 7,841
ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ครับ
คุณดูสิครับ แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะแต่เราจะทำอย่างไรให้ถีบตัวขึ้นไปมากกว่านั้นครับ
ที่ก่อนหน้านี้มีการประเมินว่านะฮะในปีนี้โอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะโตอยู่ระดับที่ 3.2% เนี่ยถือว่าต่ำสุดในรอบ 10 ปีนะ
ทำไม
เศรษฐกิจโลกมันตกต่ำแสดงว่ามันย่อมส่งผลกระทบโดยตรงกับเราโดยเฉพาะเรื่องการส่งออกซึ่งภาคการประเทศเราเนี่ย ใน GDP น้ำหนัก 65%
นี่เดือนที่แล้วเนี่ยเราส่งออกติดลบนะ
ใช่
ติดลบนะ
10% ครับ
ทำไม GDP ของโลกมันต่ำสุดในรอบ 10 ปีครับ
นี่
หนี้สินของคนทั่วไป พุ่งสูงครับ
เห็นยัง 100% ของ GDP โลกนะ
100% ของ GDP โลกนะ
ไม่ใช่เฉพาะไทยนะคือหลังโควิดเนี่ยหลายประเทศมีหนี้แล้วก็เงินเฟ้อสูงยกเว้นประเทศไทยนะฮะเงินเฟ้อต่ำแต่ต่ำของเงินเฟ้อเราเนี่ยอาจจะเรื่องของการเข้าแทรกแซงยังไม่สะท้อนความเป็นจริงของราคา
อ้าวแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจเรา
นี่
GDP เรา โตต่ำกว่าเป้าหมายครับ
นี่คือผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ประมาณการวันก่อนหลังจากปรับ GDP ของไทยลงเนี่ยการส่งออกสินค้าที่หดตัวมากกว่าที่คาดการณ์โดยเฉพาะสินค้าอุตสาหกรรมในไตรมาส 1ของปี 67เห็นยังแย่เลย
ต่อมาการผลิตของภาคอุตสาหกรรมครับมันยังหดตัวอยู่แปลว่า ดัชนีการผลิตทั้งหมดของเรา มันขายไม่ออกครับมันเต็มผลิต capacity 100ผลิตอยู่ได้60ครับ
อะไรบ้างโดย
สะท้อนจากดัชนีผลผลิตโดยเฉพาะสินค้าหมวดยานยนต์ชิ้นส่วนแผงวงจร ในไตรมาส 1ที่ต่ำกว่าเป้าหมายครับ
ปัจจัยที่ 3 ภาคการเกษตรได้รับผลกระทบจากภัยแล้งแล้งจริงๆนะปีนี้นะแล้งหนักมากนะและปรากฏการณ์เอลนีโญ
ในวิกฤตมีโอกาสครับ
ครับ
มีการประเมินออกมาล่าสุดจากธนาคาร ธนชาติครับ
ครับ
ทหารไทยธนชาติ TTB บอกว่าปีนี้ดัชนีภาคการเกษตรพืช 5 ประเภทของเราจะทะลุไปถึง 9 แสนล้าน เติบโตขึ้นแน่นอนแต่ปริมาณจะหดตัวครับ
คือราคาดีแต่ไม่มีขาย
ใช่
ภาคการคลังที่ยังคงใช้การเบิกจ่ายเนี่ยไม่ไปพลางก่อนคือไม่เป็นไปตามเป้าเนื่องจากว่างบประมาณปี67เนี่ยมันดีเลย์ออกไป
ใช่ ตอนนี้มีความพยายามที่จะผลัก
ล่าช้าไป
ยังไม่ทันเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียกไปแล้วนะครับว่าเร่งการเบิกจ่ายให้ได้ทั้งรัฐมนตรีช่วย
ครับ
อธิบดีกรมบัญชีกลางครับ
ปัจจัยที่สองนะทำไมต้องลุย ปมที่นายกเห็นแล้วตอนนี้นอกจากเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวที่คุยเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ดับสนิทไร้เสน่ห์
ดับสนิท
<laughs> ครับ
ตอนนี้หล่นลงมา 1,300 จุดครับมูลค่าและความมั่งคั่งของคนในประเทศบริษัทจำกัดมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หดตัวพรุบเดียวนะโอ้พี่วีเป็นสิบสิบล้านนะ
โอ้หนักมากเพราะ
หายไปครับ
ฉะนั้นพันธกิจหรือว่าเป้าหมายในการฟื้นอารมณ์ของคนลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยสำคัญเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ต้องลุยหลังจากนี้
ต่อมางบการลงทุนทั้งเอกชน รัฐวิสาหกิจและรัฐบาล
ครับ
ค้างกันบานเบอะเลยครับ
บางการลงทุนเอกชนดับนะ
ใช่
ลงทุนภาครัฐเนี่ยงบค้างท่อนะ
ตอนนี้ผมว่านอกเหนือจากภาครัฐนายกรัฐมนตรีต้องสั่งให้ไปดูแลงบรัฐวิสาหกิจนะ
นี่ไง คือตอนนี้ยังค้างท่ออยู่เนี่ย 9.2 แสนล้านบาท
ค้างก่อนเนี่ยได้ 1.8 ล้านล้าน
คือค้างเท่าไหร่พี่โอค้างอยู่
ค้างอยู่ <laughs> พี่วีดูเนี่ย
นี่ครับ
1.8 ล้านล้านค้างอยู่ 920,000 อ่ะ
ค้างครึ่งๆเลย
ครึ่งๆนะ
ค้างท่ออยู่
เพราะฉะนั้นต้องเร่งการใช้งบประมาณปี 2567 ครับ
นี่แผนนี่คือแผน
นี่แผนก็นะ
นี่แผนเขากล่าวว่าเนี่ยไตรมาสนี้ของปีงบ67นะปีนี้นะที่จะเริ่มใช้นะ
นี่ไตรมาส 1ได้ 28%
ไตรมาสหนึ่งคือนู่นไปแล้ว
ไปแล้วผ่านไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ไตรมาสสอง
ไตรมาส 2ต้องทำให้ได้ 47 ครับนี่เข้าแล้ว
ไตรมาสสามล่ะ
ไตรมาส 3ต้องทำให้ได้ 82%
พอสิ้นกันยาเนี่ยต้อง 100% นะแต่ทันไหมเนี่ย
ผม บอกได้เลยเชื่อหัวในบากบันเถอะไม่มีทาง
จะทัน
100% ครับ
โอ้โหมัน
ไม่มีทางเบิกได้ 100% ครับ
เพิ่งเริ่มต้นไง มันเริ่มต้นไง
เพราะมาเริ่มต้นเอาเดือนพฤษภาคมครับ
ครับ
ปมใหญ่ต่อไปทำไมต้องลุย
โจทย์ใหญ่สัญญา1 ปีที่นายกประกาศจะขับเคลื่อนประเทศสู่การเปลี่ยนแปลงเห็นผล
นี่
นี่ตอนนี้8 เดือน19 วันแล้วนะฮะโอ้เหลืออีก4 เดือนนะ4 เดือนจะทันไหมเนี่ยปมต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย
พี่วีครม.ชุดใหม่เศรษฐา2ต้องทททครับ
<laughs>
ทำทันที
ซึ่งอยู่ในพันธกิจลุยอันดับที่5เนี่ยครม.ใหม่ต้องลงมือทำทันที
นี่ทททไม่ใช่ท่องเที่ยวนะ
ต้องสังกัดทททเนี่ย
ใช่
ทำทันทีเนี่ย
และที่ต้องลุยเพราะตอนนี้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่ปรับใหม่กันเนี่ยให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย
ครับ
มันเป็นความหวังครับ
เป็นความหวัง
มันความหวัง
ที่พร้อมมาการเดิมพันรัฐบาลด้วย
เดิมพันนายกนิดนี่แหละ
ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาให้โอกาส7 เดือน8 เดือนแล้วนะหลังนี้คุณปรับครม.ใหม่วางคนใหม่เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นชุดใหม่ก็หวังจะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเป็นการเดิมพันของรัฐบาลไปด้วย
แล้วภารกิจหลังจากนี้ไปที่สำคัญมันจะโฟกัสที่ไหนที่กระทรวงการคลังครับ
การคลังอันแรกต้องเงินดิจิตอล10,000 บาทเนี่ยเงินหมื่นเงินหมื่นเงินหมื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เงินหมื่นจะไปปลายปีไตรมาส 3 เป็นต้นไปตุลาเป็นต้นไป
ก็ใช่ไงก็อยู่ตรงนี้แหละ เร่งลบเบิกจ่าย67 บอกไปแล้วการส่งออกเนี่ยต้องขยายตัว
ไอ้นี่ทำทันที
1-2% คือส่งออกประมาณการ 1-2% เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเราทำข่าวเนี่ย
โอ้โห
เวลาประมาณการส่งออกเนี่ยหลัก2หลักขึ้นไป
ใช่
10 15% 20% แต่หลังๆเนี่ยแค่ให้ส่งออกแค่บวก
โอ้โห
1% เนี่ยหืดขึ้นคอแล้ว
ตอนนี้ยอดส่งออกแต่ละเดือนของประเทศไทยมีมูลค่าเอาคิดเป็นตัวเลขนะตกประมาณ 21,000 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน
ครับ
ถ้ายืนพื้นอยู่ระดับนี้ยังพอไปได้แต่ถ้าต่ำกว่านี้เมื่อไหร่ติดลบทันที
โอ้นี่แบบตั้งเป้าแค่ 1% เองนะใช่เลยอันนี้อันต่อไปคือเป้าหมายเลย เป้าหมายการท่องเที่ยวปี 67 เนี่ยคือคนมาท่องเที่ยว35 ล้านคนเราเคยพีคสุดก่อนโควิดคือ40 ล้านคน
นี่พี่วีผมได้ยินคนใน
35 ล้านคน อะไรที่ไหนททท.
ททท.นะ
ทำทันทีเนี่ยเหรอ
บอกว่าตัวเลขอ่ะ ไอ้35 ล้านคนอ่ะ
เป็นไง
น่าจะทะลุ
น่าจะรู้เลย
อาจจะถึง36 37 38
ครับ
แต่ว่าตัวเลขคือการใช้จ่ายครับ
ที่ไม่มันตกต่ำ
ใช่จะทำอย่างไรล่ะ
คือคนมาเยอะแต่การใช้จ่ายต่อหัวอาจจะต่ำ
ใช่อ่ะ
นะ
ต่อมา
ดึงเอกชนลงทุนแลนบริดจ์โครงสร้างพื้นฐานไอ้นี้1 ปีไม่น่าจะเห็นผลเพราะต้องใช้เวลา
นี่
แลนบริดจ์เนี่ยต้องใช้เวลา
แลนบิดใช้เวลาโครงสร้างพื้นฐานต้องใช้เวลาลงทุนนอกก็ต้องใช้เวลา
ครับ
ล่าสุดสดๆร้อนๆ Microsoft เดินทางมาประเทศไทยหลังจากนายกรัฐมนตรีไปอเมริกาพูดคุยมาลงทุน Data มาลงทุน cloud แต่มูลค่าการลงทุนยังไม่รู้มาเลเซียประกาศเท่าไหร่นะ
มาเลเซียประกาศแล้ว
84,000
อินโดก็ประกาศตัวเลขแล้วนะของไทยประกาศไหมยังไม่ชัดใช่ไหม
ยังไม่ชัดแต่ว่าอย่างน้อยมาเจิมแล้วให้คำมั่นสัญญาว่าจะลงทุน
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวที่ผ่านมาหลายๆตัวเราพูดถึงเศรษฐกิจระยะสั้นแต่เศรษฐกิจระยะยาวเนี่ยมันมากับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจตรงนี้8 เดือนกับ19 วันยังไม่เห็นหลังจากนี้ต้องทำแล้วฮะต้องวางแผนว่าการกระตุ้นหรือว่าแถวโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาวที่ควรจะเป็นเนี่ยมันเป็นยังไง
ผมว่ามาตรการกระตุ้นในระยะยาวในท้ายที่สุดคอยดูนะ
ครับ
จะมีไม้เด็ดว่าเรื่องของงบประมาณที่ใช้ไม่หมดต้องโอนงบประมาณกันแหละ
มันต้องโอนอยู่แล้ว ต่อไปบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ทั่วประเทศเนี่ยที่นำร่องไปแล้วที่คุณหมอชลน่านเนี่ยไปถึงไหนฮะ
พี่วีผมว่าทำได้ดีเร็วที่สุด
คืออะไร
ประกาศเลยบัตรใบเดียว รักษาได้ทุกที่30 บาท รักษาได้ทุกแห่งทำได้ทันทีเพียงแต่ไปควบคุมกำกับดูแลโรงพยาบาลและสปสช.ร่วมกันเท่านั้นเอง
ตรงนี้ต้องดูหมอสมศักดิ์ว่าจะเอายังไงต่อนะเรื่องนี้ หมอสมศักดิ์
หมอสมศักดิ์เทพสุทินนั่นเหรอ
เอาเป็นหมอสมศักดิ์ไง
หมอสมศักดิ์นี่เป็นรัฐมนตรี สาธารณสุขมา2 รอบนะ
ก็ไม่
รัฐมนตรีช่วย1 รอบ รัฐมนตรีว่าการ1 รอบแล้วมาเป็นรัฐมนตรีว่าการอีก1 รอบ
ตอนนั้นเป็น18 วัน 28 วันสั้นๆครั้งนี้เป็นยาว
เป็นยาว รัฐบาลเศรษฐาไม่มีเวลารอเลยครับหายใจหายคอไม่ได้เพราะความคาดหวังและสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนมันค้ำคอครับ
ครับ นี่คือความท้าทายอันยิ่งใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐาที่ต้องถึงเวลาที่ต้องได้ครม.ใหม่มา